ชีวิตของเราเราขอมอบให้กับพระองค์พระเจ้า ลูกขอมอบถวายสิ่งที่ลูกมีอยู่ให้กับพระองค์ และลูกขอมอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์พระเจ้า ลูกขอนมัสการพระองค์และมอบทุกสิ่ง กับพระองค์พระเจ้า
ทุกสิ่งที่ข้ามี ทุกสิ่งที่ข้าเป็น ข้าขอมอบแด่ พระองค์ ทุกอย่างที่ข้าทำที่ข้าได้รับเกียรติ ข้าขอวางต่อ พระพักตร์ ของพระองค์ ทุกสิ่งที่ข้ามี ทุกสิ่งที่ข้าเป็น ข้าขอวางต่อ พระองค์ ทุกอย่างที่ข้าทำที่ข้าได้รับเกียรติ ข้าขอวางต่อ พระพักตร์ของพระองค์ ข้าขอ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ มอบให้พระองค์
พี่น้องเราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งที่ข้ามี เราจะร้องด้วยใจโมทนาพระคุณของพระเจ้า
ทุกสิ่งที่ข้า
มี
ทุกสิ่งที่ข้าเป็น
ทุกอย่างที่ข้าเป็น
ข้าขอมอบ
ขอมอบแด่
พระองค์
พระองค์ทุกอย่างที่ข้าทำ
ทุกอย่างที่ข้าทำ
ที่ข้าได้รับเกียรติ
ข้าขอ
ขอวางต่อ พระ
พระ
ตั้งเวลา ของพระองค์ข้าขอถวาย
ของพระองค์ ข้าขอ
ขอ ถ
ถวาย
วา ย สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ มอบให้พระองค์พี่น้องที่รัก จะบอกกับพี่น้องว่า บางครั้งเนี่ย เราจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ค่อนข้างดี และหลายๆครั้งเราก็รักพระเจ้าของเรา มากๆแต่บางครั้งพระเจ้าก็มักจะทดสอบชีวิตของเรา มักจะทดสอบชีวิตของเราบางครั้งการทดสอบของพระเจ้าตรงนี้แหละ จะทดสอบว่าเรายังมั่นคงและยืนหยัดในทางของพระเจ้าหรือไม่ เรามักจะเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้น เจอกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราบางครั้งเราเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นในกิจการงานของเราบางครั้งเรา เจอปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราแต่พระเจ้ายังรักเรา พระเจ้ายังรักเราและพระเจ้ายังพร้อมที่จะอวยพรเรา พร้อมที่จะดูแลชีวิตของเรา พร้อมที่จะยกเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า พร้อมที่จะชูกำลังเราอีกครั้งหนึ่งบางครั้งเราอาจจะเหนื่อยบางครั้งเราอาจจะร้องไห้กับปัญหาที่เกิดขึ้นบางครั้งเราจะ ท้อใจในเหตุการณ์ขึ้นแต่เมื่อเราเชื่อพระเจ้าและเรามั่นใจว่าพระเจ้าจะอยู่กับเรา พระเจ้าจะอวยพรเราให้มากกว่าเดิมพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีให้กับเรามากมายกว่าเดิม เมื่อเราเรียนรู้ในการที่จะ ไว้วางใจในพระเจ้า และอยากให้เราที่จะบอกรักพระเจ้า เราอยากให้พี่น้องได้มีโอกาสอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าความล้มเหลวจะเกิดขึ้นหรืออุปสรรคเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นหรือความสุขมากมายที่เกิดขึ้นอยากให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าของเราและบอกกับพระเจ้าว่าเรายังมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์อยู่ เรายังรับใช้พระองค์อยู่จะอยากนับ1 ถึง 3พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ เราเปล่งเสียงยกมือขึ้นเลยพี่น้องเรายกมือขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้าเราขอบคุณพระเยซูด้วยกันขอบคุณที่การอวยพรขอบคุณสำหรับการทรงนำขอบคุณสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น1 2 3อธิษฐานด้วยกันครับพี่น้องบอกกับพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเพราะการฟื้นฟูที่มาจากพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์เห็นคริสตจักรกาญจนพรนะพี่น้องของข้าพระองค์หลายๆคนอาจจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาเจอกับหลายๆอย่างและหลายๆครั้งเราอยากจะรับใช้พระเจ้าเราอยากจะปฏิบัติพระเจ้าอย่างมากมายขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้เราเกิดผลมากมายที่มาจากพระเจ้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าโปรดที่จะหนุนใจพี่น้องของข้าพระองค์เสริมกำลังพี่น้องของข้าพระองค์ในการอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าและยอมมอบถวายกับพระองค์ยอมที่จะเรียนรู้กับพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรให้เราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสิ่งใดที่เราขาดหายไปขอทรงเพิ่มเติมให้กับเราทุกคนโดยพระเจ้าอวยพรเหนือการนมัสการแห่งนี้เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าขอการแตะต้องที่มาจากพระองค์ขอการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและจะมอบถวายกับพระเจ้า ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ข้าขอถวายฮาเลลูยา ขอ ถวายทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ หมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ใช่แล้วพระเจ้า ฮาเลลูยาพระเจ้า ข้าขอถวายอีกครั้งหนึ่งฮาเลลูยา ข้าขอ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ใช่แล้วพระเจ้า ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ โอ้มอบให้พระองค์ พระองค์ข้ายอมจำนน
ข้ายอมจำนน
ให้ทั้งหัวใจ
ให้ทั้งหัวใจ
ข้ายินดีทำทุกอย่าง
ข้ายิน ดีทำทุกอย่าง
ข้ายอมจำนน
ข้ายอมจำนน
ให้ทั้งหัวใจ
ให้ทั้งหัวใจ
ข้ายินดีทำและเชื่อฟังทุกอย่าง
ข้ายิน ดีทำทุกอย่าง
ข้ายอมจำนน
ข้ายอมจำนน ให้ทั้งหัวใจ
ให้ทั้งหัวใจ
ข้ายินดีทำทุกอย่าง
เรายกมือขึ้นข้าขอถวายฮาเลลูยา วาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ข้าขอถวาย ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ มอบให้พระองค์ พระเจ้าที่รักยิ่ง เราทั้งหลายยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เราทั้งหลายยกมือสรรเสริญพระนามของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนก็ตามเรายินดีมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนก็ตามเรายินดีมอบถวายชีวิตและครอบครัวของเรากิจการงานของเราให้กับพระองค์ วันนี้เราขอให้ชีวิตของเราหัวใจของเรา เป็นหัวใจแห่งการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า เป็นหัวใจที่เราเข้ามายืนอยู่ต่อพระของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่พี่น้องของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพรและฟื้นฟูจิตวิญญาณของพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนให้เติบโตในพระคุณของพระเจ้าเขาจะรับการเสริมกำลังใหม่เขาจะมีเรี่ยวแรงในการนมัสการพระเจ้าและมีเรี่ยวแรงในการดำเนินชีวิตกับพระองค์ต่อไปพระเจ้า มอบทุกอย่างไว้กับพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องก่อนที่จะนั่งบอกคนข้างๆหน่อยว่าขอพระเจ้าเสริมกำลังท่าน เอเมนพี่น้องเชิญนั่งนะครับพี่น้องเชิญนั่งนะครับ